ศาลฎีกาลดโทษจำคุกเจ้าสัวเปรมชัยกับพวกคดีล่าเสือดำเหลือ 2 ปี 6 เดือน ศาลจังหวัดทองผาภูมินะครับอ่านคำพิพากษาฎีกานัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกานะครับคดีล่าเสือดำหมายเลขดำอ219/2561 ที่พนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมินะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนะครับนายเปรมชัยกนสูตรอดีตประธานกรรมการบริษัทมหาชนจำกัดอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์ครับ วันที่ 8 ธันวาคมนะครับศาลจังหวัดทองผาภูมินะครับอ่านคำพิพากษาฎีกานัดฟังคำพิพากษาศาลฎีกาคดีล่าเสือดำหมายเลขดำอ.219/2561 ที่พนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมิเป็นโจทก์ฟ้องนายเปรมชัยกรรณสูตรนะครับอดีตกรรมการบริษัทมหาชนจำกัดอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะฮะสำหรับคดีล่าเสือดำนะครับที่พนักงานอัยการจังหวัดทองผาภูมิเนี่ยเป็นโจทก์ฟ้องนายเปรมชัยกรรณสูตรอดีตประธานกรรมการบริษัทมหาชนจำกัดอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์นะฮะนายยงโดดเครือคนขับรถนายธานีทุมมาศพรานป่านะครับเป็นจำเลยในความผิดฐานร่วมกันพกอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันล่าสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันมีไว้ครอบครองซึ่งซากสัตว์ป่าคุ้มครองโดยไม่ได้รับอนุญาตฐานร่วมกันช่วยซ่อนเร้นช่วยพาเอาไปเสียหรือรับไว้ซึ่งซากสัตว์ป่าอันได้มาโดยกระทำความผิดกฎหมายและฐานร่วมกันเก็บหาของป่าในเขตป่าสงวนแห่งชาติโดยไม่ได้รับอนุญาตครับกรณีเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2561 นะครับผมพวกจำเลยนะครับได้ร่วมกันเข้าไปในป่าทุ่งใหญ่นเรศวรเขตตะวันตกจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกันฆ่าเสือดำไก่ฟ้าหลังเทาซึ่งเป็นสัตว์ป่าสงวนเพื่อเป็นอาหารนะฮะจำเลยให้การปฏิเสธนะครับต่อมาศาลจังหวัดทองผาภูมินะครับพิเคราะห์แล้วเห็นว่าพวกจำเลยกระทำผิดพิพากษาจำคุกนายเปรมชัยจำเลยที่ 1 รวม 16 เดือนไม่รอลงอาญานะฮะจำคุกนายยงโดดเครือจำเลยที่ 2 รวม 13 เดือนไม่รอลงอาญาจำคุก 4 เดือนปรับ 10,000 บาทนางนาทีเรียมแสนจำเลยที่ 3 โทษจำคุกให้รอลงอาญามีกำหนด 2 ปีและจำคุกนายธานีทุมมาศจำเลยที่ 4 รวม 2 ปี 17 เดือนไม่รอลงอาญาและให้จำเลยทั้งหมดร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายจำนวน 2 ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปีให้กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชผู้เสียหายด้วย อัยการโจทก์และจำเลยทั้ง 4 ต่างยื่นอุทธรณ์ต่อมาศาลจังหวัดกาญจนบุรีได้อ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ภาค 7 โดยพิพากษาแก้ให้เพิ่มโทษจำคุกนายเปรมชัยกรรณสูตรรวม 2 ปี 14 เดือนนายยงโดดเครือรวมจำคุก 2 ปี 17 เดือนนางนาทีเรียมแสนจำคุก 1 ปี 8 เดือนปรับ 40,000 บาทแต่ให้รอลงอาญา 2 ปีส่วนนายธานีทุมมาศจำคุกรวม 2 ปี 21 เดือนโดยไม่รอลงอาญา นายเปรมชัย นายยง นายธานี ให้จำเลยทั้ง 4 ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช แก่ผู้เสียหายรวม 2 ล้านบาท พร้อมดอกเบี้ยร้อยละ 7.5 ต่อปีด้วย จากนั้นศาลอนุญาตให้ประกันตัวนายเปรมชัยกนสูตรนะครับจำเลยที่ 1 นายยงโดดเครือจำเลยที่ 2 และนายธานีทุมมาศจำเลยที่ 4 โดยเพิ่มหลักทรัพย์อีกคนละ 200,000 บาท ระหว่างฎีกา โดยกำหนดเงื่อนไขนะครับห้ามออกนอกประเทศ เว้นแต่จะได้รับอนุญาต ล่าสุดนะครับศาลจังหวัดทองผาภูมิ อ่านคำพิพากษาศาลฎีกา ลดโทษจำคุกนายเปรมชัยกนสูตร เหลือ 2 ปี 6 เดือน นายยงโดดเครือ เหลือจำคุก 2 ปี 9 เดือนนะฮะและนายธานีทุมมาศจำคุก 2 ปี 13 เดือน และให้ร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้กับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า และพันธุ์พืชนะครับเป็นเงินจำนวน 2 ล้านบาทครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ